ดีครับ
ค่ะ
ทอฝันครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ เกาะเคี่ยมอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ แล้ววันนี้เราทำอะไรกันดีคะ
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้รู้จักการทำกิจอ่าธุรกิจเล็กๆนะครับ ซึ่งทำรายได้ครับครอบครัวเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ธุรกิจนี้นะครับอ่าทำตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ
และธุรกิจที่ว่านั้นอ่ะคืออะไรอะคะ
ธุรกิจปูดำไงครับ แต่อยากรู้จังเลยครับว่าปูดำมีลักษณะเป็นยังไงครับทอฝัน
เดี๋ยวต้อง search เน็ตก่อนนะคะ
ครับ
อ่าปูดำนะคะจะมีลักษณะดอกเป็นกระดองกลมมีมี
โอ้
มีรูปไข่นะคะสีดำสีดำปนแดงหรือสีน้ำตาลเข้มขอบระหว่างในตาเนี่ยมีหนามตั้งสี่อันแน่
โหสี่อันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะส่วนด้านข้างนะคะจะมีหนามข้างละแปดถึงเก้าอันเลย
ครับ
กล้ามจะมีหนามแหลมนะคะส่วนขาอื่นๆจะไม่มีหนามตัวผู้เนี่ยจะมีกล้ามขนาดใหญ่แข็งแรงกว่าตัวเมียอย่างเห็นได้ชัด
โหน่ากลัวจังเลยครับโอ้
นะคะแล้วก็จะมีการเจริญเติบโตด้วยการลอกคราบนั่นเองละค่ะ
ครับนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการเลี้ยงของมันนะครับการให้อาหาร การขยายพันธุ์กันก่อนนะครับ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับวันนี้ตามพวกเราไปเลยนะครับมาเลยครับ
จับปูขยำปูนา
ครับนี่นะครับเราก็มาถึงบ่อปูดำกันแล้วนะครับ
จับปูมาคว้าปูทะเล
และนี่คืออะไรคะเว้น
เล่นกันเพลินแล้วเชิญกันมาจับปูกันนะอารวาสนุกจริง
ครับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นทางกั้นน้ำนะครับ นะครับก็จะเอาน้ำเค็มนะครับเข้าแล้วก็เอา
จับปูดำขยำปูนา
น้ำบางส่วนถ่ายออกนะครับเพื่อเป็นอ่าให้เลี้ยงปูนะครับเพื่อให้แบบว่าปูได้อยู่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ
จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนแปลชะโอเลยเฮนอนแปลหลับไป
แล้วเดี๋ยวเราไปดูปู ทำเรื่องกันต่อเลยค่ะ
ครับตามมาเลยนะครับ
ในบ่อปูนะคะก็จะมีปลาเป็นบางส่วนอยู่ด้วย
ครับแล้วก็ อ่ามีจะมีปูอยู่ในน้ำนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีปูบางส่วนนะครับอยู่ในคอนโดปูนะครับ
จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล
ทำให้ระบบนิเวศของ บ่อปูนะคะมันจะสมดุลกันค่ะ
เล่นกันเพลินแล้วเชิญกันมาจับปูกันนะอารวาสนุกจริงจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนแปลชะโอเลยเฮนอนแปลหลับไป
นี่ครับ และนี่นะคะคือกระชังที่ใส่ปูแล้วก็จะเอากระชังเนี่ยไปเรียงกันไว้
จับปูดำขยำปูนา
ในบ่อนะคะเวลาเราจับเราก็เอากระชังนั้นออก
จับปูมาคว้าปู
ค่ะ
ครับปูนะครับที่จะเอาไปนำขายแล้วนะครับก็จะเอา
ทะเล เล่นกันเพลินแล้วเชิญกันมาจับปูกันนะอารวาสนุกจริง
ใส่ไว้ในกระชังปูนะครับแล้วก็มีปูบางส่วนนะครับที่อยู่ในน้ำทะอ่าน้ำคลองนี้ด้วยนะครับเพื่อ
จับปูดำขยำปูนา
ให้มันได้กิน
จับปูมาคว้าปูทะเล
แบบธรรมชาติค่ะไม่ต้องแบบไป
สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนแปลชะออและแหนอนแปลหลับ
ขังมันไว้มากเกินไปเดี๋ยวมันจะ วีนเอาได้ค่ะ
ครับ แล้วก็จะทำให้ปูที่นี่นะครับอ่า
ไปชะออและแหนอนแปลหลับไปชะออและแหนอนแปลหลับไป
ตัวโตตัวใหญ่นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับอ่า เนื้อแน่นนะครับขายส่งออกได้ราคาดีนะครับ ก็ชมรอบๆนี่นะครับ ก็เป็นบ่อเลี้ยงปูทั้งหมดเลยนะครับ ครับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับ อ่ากับอ่าอ่า
เจ้าของปูเจ้าของบ่อบ่อบ่อเลี้ยงปูนี่นะคะว่าจะมีวิธีการเลี้ยงเป็นยังไงนะคะ ที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกค่ะ
ครับ ไปชมกันเลยนะครับ
ที่โอเว่นและทอฝันได้พาไปชมบ่อเลี้ยงปูแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถามข้อมูลเกี่ยวกับปูดำหรือปูปูไข่กันค่ะ
อืม
ก็จะถามคุณนาว่าวิธีการเลี้ยงปูไข่เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ
ง่ายๆนิดเดียวตัดปูลงบ่อแล้วก็ให้อาหาร
ค่ะ
แล้วประมาณสักสิบวันเดี๋ยวก็ไข่ก็แน่น
แล้วอาหารที่เราใช้ในการเลี้ยงปูเนี่ยค่ะเราจะใช้อะไรเป็นอาหารคะ
เป็นปลาหัวปลา
ปลา
อืม
อืม
เป็นหัวปลาปลาปลาซูเกะปลาหลังเขียว
ปลา
อะไรทั้งนั้นขอให้เป็นปลา
และมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงปูค่ะ ก็คือโรคของปูค่ะ มีมีอะไรบ้างคะ
อ๋อลูกของปู มันมีน้อยนะบางทีมันก็ไม่มีก็ว่าได้แต่บางเกิดจาก คนที่เลี้ยงผึ้งแล้วก็ปล่อยน้ำลงในกระคลอง
อืม
ในคลองนะแล้วก็แล้วเราน้ำเข้ามาในบ่อ ก็มีแค่นั้นเองไม่ค่อยมี
แล้วมันมีผลกระทบอะไรต่อปูบ้างไหมคะ
บางทีก็เออ ปูบางทีมันถ้าถ้าถ้าโดนเยอะๆมันก็ตายได้
อืม วิธีการแก้ค่ะมีอย่างไรบ้างคะ
แค่อย่างเดียวคือต้องถ่ายน้ำทิ้งแล้วก็เอาน้ำใหม่เข้ามา
อืม
ค่ะ แล้วมีวิธีการขยายพันธุ์ปูยังไงบ้างคะ
วิธีขยายต้องให้เป็นธรรมชาติอย่างเดียว
อืม
ปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้าไก่ออกนอกแล้วก็ต้องปล่อยออกไปไม่กันเลย
ค่ะ
มันออกมาตามธรรมชาติ
ค่ะเราอยากจะรู้ค่ะว่าตอนนี้ราคาของปูเนี่ยค่ะแต่ละชนิดสูงไหมคะ
ก็ช่วงนี้ไม่ไม่สูงเท่าไหร่ นะราคาก็อยู่ที่ประมาณ นี้ก็ร้อยกว่าบาท
อืม
ถูกได้
แต่ละชนิดจะมีราคาแตกต่างกันใช่ไหมคะ
อืมใช่ไปตามไซส์ตามขนาด
อืม
แล้ว วิธีทำปูไข่ก็มีสองวิธีนะ วิธีแรกก็คือตัดแล้วก็ปล่อยลงในบ่อวิธีที่สองก็ใส่ใส่กล่องก็ได้แบบนี้เปิดใส่ลงบ่อเลยธรรมชาติ
แล้วมันจะคานเอง
อืม ใช่แล้ว
ตัวใหญ่
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
นั่น
บ๊ายบาย
<laughs>
ค่ะ
อ่ารู้วิธีทำนะเอาเอาเอาปู ง่ายๆนิดเดียว แค่เอาปูเมียมา ปูตัวเมียมาแล้วก็ ตัดใส่กล่อง
อืม
ระวังมันจะหนีบด้วยนะ
ระวังนั่น มันดุนะเว้ย แค่นี้
แล้วก็ปิดฝากล่อง
โอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้มันเอาจริงนะ ดูมันสู้นะ ตัวมันใหญ่ไปนี่ มันไม่ยอมลงไม่ยอมลง <laughs>
ปิดไปเลยนะ
อ่าโอเค ใส่เรียบร้อยแล้วก็มัดกล่อง อ่ามันอย่างเงี้ย นะ แล้วเอาไปใส่มัน ไปเลี้ยง ประมาณสิบวัน ขึ้นขายได้
อืม
สิบถึงสิบห้าวัน
แล้วปูตัวผู้มัน อยู่ยังไงอะคะ
ก็ใส่กล่องก็ได้ลงบ่อก็ได้สองวิธี กัดแล้วลงไปในบ่อเลย ธรรมชาติ
ต้องดูขนาดด้วยไหมคะในการขาย
ขนาดขนาดก็ก็ก็ขนาดสองขีดขึ้น สองขีดขึ้นปูใหญ่
อืม แต่ว่าแต่ละชนิดราคามันก็กิโลไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ปูไก่ก็ปูไก่ก็ราคาก็ราคาเดียวกันอยู่ ไก่
ปูชนิดไหนคะที่มีราคาสูงที่สุดคะ
ปูชนิดไหนก็บ้านบ้านเรามันก็เหมือนเหมือนกัน มันไม่เหมือนปู สุราษฎร์
อืม
เนี่ยเนี่ยไอ้แบบนี้ก็เรียกปูสุราษฎร์เนื้อมันจะหวาน
อ๋อ
ราคาก็ของสุราษฎร์ก็ราคาจะสูงกว่า
แต่บ้านเราจะถูกกว่า
ถูกกว่าสุราษฎร์นี่ ราคาปกติ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปูไปเยอะเลยนะคะต้องขอขอบคุณ
นะ
ขอบคุณค่ะ
แม่นะคะที่ให้ความรู้
จ้า
ค่ะ
ที่ใช้สามารถในการศึกษาต่อค่ะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดูปูนิ่มไหม
ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการประมวลภาพวิดีโอวิธีการเลี้ยงปูดำหรือปูไข่นั่นเองล่ะค่ะ ท่านผู้ชมได้รับความรู้จากที่นำมาเสนอไม่มากก็น้อยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสื่อนี้จะทำประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาวิถีชีวิตของปูดำ ถ้าสื่อนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก ปูดำ